Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นั่นเองนะคะ กับครูน้องค่ะ วันนี้นะคะครูน้องนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไร เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลย ครูน้องอยากทราบว่าเด็กๆทราบไหมคะ ว่าการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบ หรือเรียกอีกอย่างว่าจำนวนเต็มสิบนั้นหาได้อย่างไร เด็กๆยังไม่ทราบใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และ เก้าสิบ หรือเรียกอีกอย่างว่าจำนวนเต็มสิบนั้น หาผลคูณได้โดยนำจำนวนนั้นคูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า ตามลำดับ จากนั้นเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วมันทำยังไงนะ แล้วหน้าตามันเป็นยังไง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างที่หนึ่ง ฟ้ามีดินสอสีสามกล่อง กล่องละสิบแท่ง ดังรูป อยากทราบว่าฟ้ามีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง จากรูปนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ฟ้ามีดินสอสีอยู่สามกล่อง ในแต่ละกล่องจะมีดินสอสีทั้งหมดสิบแท่ง ทำให้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณ และหาว่าฟ้ามีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่งคือ นำจำนวนกลุ่ม คูณจำนวนสมาชิกในกลุ่ม เราจะได้ว่า สาม คูณ สิบ เท่ากับเท่าไร โดยที่ สาม นะคะ คือจำนวนกลุ่ม และ สิบ คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม จากประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้ สาม คูณ สิบ เท่ากับ นำ สิบ มาบวกกันจำนวน สาม ครั้ง หรือ สิบ บวก สิบ บวก สิบ เท่ากับ สามสิบ ดังนั้น สาม คูณ สิบ จึงเท่ากับ สามสิบ เอ มีใครสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ใช่ค่ะ จากข้อสังเกต สาม คูณ สิบ เท่ากับ สามสิบ เราทราบว่า สาม คูณ หนึ่ง เท่ากับ สาม ดังนั้น สาม คูณ สิบ คือนำ สาม คูณ หนึ่ง ได้เท่ากับ สาม แล้วเติม ศูนย์ ต่อท้าย หนึ่ง ตัว หรือเท่ากับ สามสิบ นั่นเอง ดังนั้นทำให้เราสรุปได้ว่า ฟ้ามีดินสอสีทั้งหมด สามสิบ แท่ง ต่อมากันเลยนะคะ มาที่ตัวอย่างที่สอง ตาลมีลูกอมห้าถุง ถุงละ ยี่สิบ เม็ดดังรูป อยากทราบว่าตาลมีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ด จากรูปนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ตาลนะคะ มีลูกอมอยู่ทั้งหมด ห้าถุง แล้วในแต่ละถุงนะคะ ก็มีลูกอมอยู่ถุงละ ยี่สิบ เม็ด ทำให้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณ และหาว่าตาลมีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ดได้โดย นำจำนวนกลุ่ม คูณจำนวนสมาชิกในกลุ่ม คือ ห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับเท่าไร โดยที่ห้านะคะคือจำนวนกลุ่มและยี่สิบคือจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั่นเอง จากประโยคสัญลักษณ์การคูณ เราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้ ห้าคูณยี่สิบเท่ากับ ยี่สิบบวกกันห้าครั้ง หรือ ยี่สิบบวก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 ยี่สิบ เอ๊ะ เด็กๆช่วยคุณน้องคิดหน่อยได้ไหมคะว่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ เท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเอง จากข้อสังเกต ห้าคูณยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อย เราทราบว่า ห้าคูณสองเท่ากับสิบ ดังนั้น ห้าคูณยี่สิบ คือนำห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว หรือเท่ากับหนึ่งร้อยนั่นเอง ดังนั้นทำให้เราสรุปได้ว่า ตาลมีลูกอมทั้งหมดหนึ่งร้อยเม็ด ต่อมาตัวอย่างที่สามค่ะ ต้นกล้าซื้อน้ำผลไม้สี่ขวด ราคาขวดละสามสิบบาท ดังรูป อยากทราบว่าต้นกล้าต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จากรูปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าต้นกล้านะคะ ซื้อน้ำผลไม้จำนวนสี่ขวด โดยราคาแต่ละขวดคือสามสิบบาทนั่นเอง ทำให้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของการคูณ และหาว่าต้นกล้าต้องการจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทได้คือ นำจำนวนกลุ่ม คูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ สี่ คูณ สามสิบ เท่ากับเท่าไร โดยที่ สี่ นะคะ คือจำนวนกลุ่ม และ สามสิบ คือจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั่นเอง จากประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้ สี่ คูณ สามสิบ เท่ากับ สามสิบ บวกกัน สี่ ครั้ง หรือเท่ากับ สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ เอ๊ะ เด็กๆช่วยคุณน้องคิดหน่อยสิคะว่า ได้คำตอบเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง จากข้อสังเกต สี่คูณสามสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราทราบว่า สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง ดังนั้น สี่คูณสามสิบ คือนำ สี่คูณสาม ได้เท่ากับ สิบสอง แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่งตัว หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง ดังนั้นทำให้เราสรุปได้ว่า ต้นกล้าต้องจ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สี่ ออมสินซื้อนมสองกล่อง ราคากล่องละ สี่สิบ บาท ดังรูป อยากทราบว่าออมสินต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จากรูปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าออมสินซื้อนมสองกล่อง โดยแต่ละกล่องนะคะ ราคาคือ สี่สิบ บาท เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณ และหาว่าออมสินต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทได้คือ โดยนำจำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่ม คือ คือ สอง คูณ สี่สิบ เท่ากับเท่าไร โดยที่ สอง คือจำนวนกลุ่ม และ สี่สิบ นะคะ คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม จากประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้ สอง คูณ สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ บวกกัน สอง ครั้ง หรือ สี่สิบ บวก สี่สิบ เด็กๆช่วยครูน้องคิดหน่อยสิคะว่า เท่ากับเท่าไร ถูกต้องค่ะ เท่ากับ แปดสิบ นั่นเอง จากข้อสังเกต สอง คูณ สี่สิบ เท่ากับ แปดสิบ เราทราบว่า สอง คูณ สี่ เท่ากับ แปด ดังนั้น สอง คูณ สี่สิบ คือนำ สอง คูณ สี่ ได้เท่ากับ แปด แล้วเติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่งตัว หรือเท่ากับ แปดสิบ นั่นเอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ออมสินนะคะ ต้องจ่ายเงินทั้งหมด แปดสิบ บาท ตัวอย่างที่ห้า มีนซื้อชานมไข่มุกห้าแก้ว ราคาแก้วละห้าสิบบาท ดังรูป เราอยากทราบว่ามีนต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท จากรูปนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีนนะคะซื้อชานมไข่มุกทั้งหมดห้าแก้ว โดยแต่ละแก้วนะคะ ราคาห้าสิบบาท เราสามารถเขียนอยู่ในรูปการคูณและหาว่ามีนต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทได้โดย นำจำนวนกลุ่มคูณจำนวนสมาชิกในกลุ่มคือ ห้าคูณห้าสิบเท่ากับเท่าไหร่ โดยที่ห้าคือจำนวนกลุ่ม และห้าสิบคือจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั่นเอง จากประโยคสัญลักษณ์การคูณนี้นะคะ เราสามารถหาคำตอบได้ดังนี้ ห้าคูณห้าสิบเท่ากับ ห้าสิบบวกกันห้าครั้ง หรือห้าสิบบวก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 ห้าสิบ เอ๊ะ เท่ากับเท่าไหร่นะ ถูกต้องค่ะ เท่ากับสองร้อยห้าสิบนั่นเอง จากข้อสังเกต ห้าคูณห้าสิบเท่ากับสองร้อยห้าสิบ เราทราบว่า ห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ดังนั้น ห้าคูณห้าสิบ คือนำห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้าแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว หรือเท่ากับสองร้อยห้าสิบนั่นเอง ดังนั้นทำให้เราสรุปได้ว่า มีนต้องจ่ายเงินทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาท ต่อมาตัวอย่างที่หกค่ะ หกสิบคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ วิธีคิดนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ข้างต้น เนื่องจากเราทราบว่าหกคูณสองนั้นเท่ากับสิบสอง เราจะเห็นได้ว่าหกสิบคูณสอง คือนำหกคูณสองได้เท่ากับสิบสองแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว หรือเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าหกสิบคูณสองเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่เจ็ด เจ็ดสิบคูณเจ็ดเท่ากับเท่าไร วิธีคิดนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ข้างต้น เนื่องจากเราทราบว่า เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับ สี่สิบเก้า เราจะเห็นได้ว่า เจ็ดสิบคูณเจ็ด คือนำเจ็ดคูณเจ็ดได้เท่ากับ สี่สิบเก้า แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว หรือเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ นั่นเอง ดังนั้นนะคะทำให้เราสรุปได้ว่า เจ็ดสิบคูณเจ็ดเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างที่แปด หกคูณแปดสิบ เท่ากับเท่าไร วิธีคิดนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ข้างต้น เนื่องจากเราทราบว่า หกคูณแปด เท่ากับเท่าไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ สี่สิบแปด นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า หกคูณแปดสิบ คือนำหกคูณแปด ได้เท่ากับ สี่สิบแปด แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว หรือเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า หกคูณแปดสิบ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ต่อมาตัวอย่างที่เก้าเป็นตัวอย่างสุดท้ายของเราสำหรับวันนี้นะคะ คือ สี่คูณเก้าสิบ เท่ากับเท่าไร วิธีคิดนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์ข้างต้น เนื่องจากเราทราบว่า สี่คูณเก้า เท่ากับเท่าไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ สามสิบหก เราจะได้ว่า สี่คูณเก้าสิบ คือนำสี่คูณเก้าได้เท่ากับ สามสิบหก แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว หรือเท่ากับ สามร้อยหกสิบ นั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราจึงสรุปได้ว่า สี่คูณเก้าสิบ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ค่ะ จากนั้นนะคะเรามาสรุปกันพร้อมๆกันเลยว่า การหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และเก้าสิบ หรือเรียกอีกอย่างว่าจำนวนเต็มสิบนั่นเอง หาผลคูณได้โดยนำจำนวนนั้นคูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าตามลำดับ แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัว นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ครูน้องแนบมาให้นะคะ และสำหรับการบ้านวันนี้ครูน้องอยากให้เด็กๆกลับไปทบทวนความรู้จากใบสรุปความรู้ในรหัสที่ สี่สิบเก้า ที่ครูน้องแนบมาให้ หรือเด็กๆอยากจะดูคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูน้องต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ